อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ หวัดดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติพระธรรมรัตนากร เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ท่านเพิ่งมรณภาพไปเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระธรรมรัตนากรมีนามเดิมว่าศรีนวลเลืองอำพันธ์ ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่ตำบลไผ่วง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง อุปสมบทเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสอง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สอบได้เปรียญธรรม เก้า ประโยค ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญเปรียญที่พระศรีวชิราภรณ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวชิราภรณ์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพวีราภรณ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมรัตนากร ฝ่ายปกครอง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร และเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบห้า มหานิกาย ท่านมรณภาพเมื่อเวลา ศูนย์สามจุดหนึ่งเก้า น.ของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี พรรษา หกสิบเอ็ด สังขาราสัสสตานัตถิ สังขารที่ยั่งยืนไม่มี โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ